สวัสดีครับวันนี้ลุงชายมาพบสมาชิกผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์อีกเช่นเคยขอให้ทุกท่านรับฟังรับชมอย่างมีวิจารณญาณมิได้มุ่งหมายเพื่อทำธุรกิจใดๆขอขอบคุณเจ้าของบทความเรื่องเล่าเรื่องราวรวมถึงผู้ทรงความรู้ทั้งหลายที่ได้คิดค้นบันทึกเรื่องราวต่างๆการนำเสนอหากเนื้อหาไม่ตรงกับความเห็นของท่าน ก็ขออภัยด้วยบางคลิปบางตอนอาจมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็รับฟังรับชมกันด้วยวิภัชชวาทีซึ่งแปลความหมายว่ามองความจริงอย่างวิเคราะห์ ครับ เรื่องที่จะนำเสนอเป็นเรื่องราวจินตนาการให้ชื่อว่าพ่อครัวยาดองขอเชิญติดตามเลยนะครับในหมู่บ้านหนองกระทุ่มเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรี มีงานบุญใหญ่ที่ชาวบ้านตั้งตารอคอยนั่นคืองานบวชพระของนาคลมโชยลูกชายคนเดียวของป้าทองคำทุกคนรู้ดีว่างานนี้ ต้องยิ่งใหญ่สมกับที่ป้าทองคำ เฝ้ารอมานานหลายสิบปี หัวใจสำคัญของงานบุญทุกครั้งนอกจากพิธีสงฆ์แล้วก็คือเรื่องปากท้อง และพ่อครัวเอกประจำหมู่บ้านที่ทุกคนไว้วางใจก็คือทิดเตือนหนุ่มใหญ่วัย60กว่าๆรูปร่างท้วม ผิวคล้ำแดด แต่มีรอยยิ้มพิมพ์ใจเสมอทิดเตือนมีฝีมือการทำอาหาร ที่ร่ำลือไปทั่วไม่ว่าจะเป็นแกงเขียวหวานรสเด็ดน้ำพริกผักต้มสูตรโบราณหรือหมูสามชั้นทอดน้ำปลา ที่ใครๆชิมก็ต้องติดใจก่อนวันงานไม่กี่วันลานหน้าบ้านป้าทองคำก็ถูกเนรมิตเป็นโรงครัวชั่วคราว อุปกรณ์ต่างๆถูกขนมาวางเรียงรายหม้อใบใหญ่เท่าโอ่งครกสากขนาดมหึมาจานชามกองพะเนินทิดเตือนในชุดส่งผ้าถุงลายดอกใบหน้าปะแป้งลายพร้อยเตรียมพร้อมออกศึกอย่างเต็มที่ ไอ้เตือนโวย วันนี้จะทำอะไรก่อนดีวะเสียงแหบๆของแสวงเพื่อนรักวัยใกล้เคียงกันเอ่ยถามอย่างกระตือรือร้นแสวงมักจะเป็นลูกมือประจำตัวทิดเตือนเสมอ เพราะเป็นคอยาดองด้วยกันทุกเย็นโธ่ ไอ้แหวงงานใหญ่อย่างนี้ต้องเริ่มจากต้มเครื่องในหมูก่อนสิวะ จะได้เอาไปทำแกงอ่อมหมู กับต้มเลือดหมู ทิดเตือนตอบพลางยกมือข้างที่เปื้อนขมิ้น ขึ้นปาดเหงื่อ ตลอดทั้งวันเสียงเจียวหอมเจียวกระเทียม ดังชูชีสลับกับเสียงโขลกน้ำพริกเสียงโครกคราก กลิ่นหอมฟุ้งของเครื่องแกงลอยอบอวลไปทั่วบริเวณ มีชาวบ้านหลายคนอาสา มาร่วมช่วยงานไม่ว่าจะเป็น ป้าสี ป้าทอง ป้านวลทุกคนต่างคุ้นเคยกับการทำงานในครัวด้วยกันเป็นอย่างดี วันงานมาถึงตั้งแต่เช้ามืดโรงครัวก็คึกคักเป็นพิเศษทิดเตือนสั่งการฉับไวราวกับพ่อทัพออกศึกพลางพลิกตะหลิวตักแกงใส่หม้อใบใหญ่พร้อมชิมรสชาติอาหารแต่ละอย่างอย่างพิถีพิถันและเอ่ยทักผู้ช่วยงาน ป้าสีน้ำพริกยังจืดไปหน่อยนะเติมเกลืออีกนิดป้าทองต้มเลือดหมูเนื้อเปื่อยนุ่มดีแล้ว ป้านวลล้างผักให้สะอาดกว่านี้หน่อยนะครับเสียงทิดเตือนเจ๊แจ้วไปทั่วโรงครัว อีกมือหนึ่งยกแก้วยาดองขึ้นซด แต่น้ำเสียงก็เต็มไปด้วยความใจดีและเป็นกันเองทุกคนรู้ดีว่าทิดเตือนอยากให้งานบุญนี้ออกมาดีที่สุดช่วงเพลเสียงพระสงฆ์สวดมนต์ดังแว่วมาถึงโรงครัว บรรดาญาติโยมและชาวบ้านเริ่มทยอยกันมาที่งาน เพื่อรอรับประทานอาหารทิดเตือน และลูกมือก็เร่งมือกันอย่างขมักเขม้นอาหารทุกอย่างถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ทั้งข้าวสวยร้อนๆแกงต่างๆ ผัดผักนานาชนิดและของหวานอย่างกล้วยบวชชีที่หอมหวานมันด้วยกะทิข้นๆ เมื่อถึงเวลาฉันเพลและญาติโยม เริ่มรับประทานอาหารเสียงชื่นชม ก็ดังระงม โอ้ย แกงเขียวหวานทิดเตือนนี่ไม่เป็นสองรองใครเลยนะ หมูสามชั้น ทอดน้ำปลาก็กรอบนอกนุ่มในหอมฉุยจริงๆ น้ำพริกก็เด็ดดวงพริกไม่เยอะแต่เผ็ดกำลังดี ทิดเตือนที่กำลังยืนเช็ดเหงื่ออยู่หน้าเตา มองดูภาพผู้คนกำลังอิ่มหนำสำราญอย่างมีความสุขรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าแม้จะเหนื่อยสายตัวแทบขาด แต่ความสุขที่เห็น ทุกคนได้อิ่มท้องกับอาหารที่เขาตั้งใจทำก็ทำให้หัวใจพองโต งานบวชพระหลวงพี่ลมโชยผ่านพ้นไปอย่างราบรื่น และเต็มไปด้วยความอิ่มเอมใจของทุกคนในหมู่บ้าน และแน่นอนว่าเบื้องหลังความสำเร็จของงานบุญครั้งนี้ ส่วนหนึ่งก็มาจากความทุ่มเทและฝีมือการทำอาหารของทิดเตือนพ่อครัวใหญ่คอยาดอง ที่คอยเติมเต็มความอิ่มให้แก่ทุกคน บุญก็ได้ท้องก็อิ่ม ความสุขก็บังเกิดกับทุกคนที่ร่วมงานจัดงานครั้งใดเรียกใช้ทิดเตือนแห่งบ้านหนองกระทุ่ม หรือติดต่อผ่านลุงชายก็ได้นะครับ เรื่องเล่าขานตามจินตนาการ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ลุงชายขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกท่านสวัสดีครับ